เอฟ ซี ชาวเน็ตงงตาแตกกับการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้นะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่ามีกระแสมาตั้งแต่วันที่คมชัดลึกอวอร์ดได้มีการออกมาประกาศนะคะในโพสต์นี้เนาะได้มีการออกมาประกาศว่าเตรียมตัวให้พร้อมคมชัดลึกอวอร์ดเสนอรายชื่อสาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมและหลังจากวันนั้นนะคะก็มี เอฟ ซี ขอย้ำว่า เอฟ ซี บางส่วนนะคะแล้วก็ส่วนมากเลยนะคะแล้วก็แทบทุกวง แทบทุกศิลปินนะคะต้องโฟกัสไปที่ศิลปินของห้าศิลปินห้าศิลปินที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะนั่นก็คือน้องอาอายสกุณาพรคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะแล้วก็จะมีน้องคอปเตอร์นะคะแห่งศิลปินภูไทยนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีน้องยูริโตเกียวมิวสิกค่ะทุกคนแล้วก็จะมีอ่าน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็จะมี น้องเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์ซึ่งทำไมต้องพูดถึงห้าศิลปินนี้เพราะว่าเป็นศิลปินที่ซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางคมชัดลึกอวอร์ดได้มีการเอามาโพสต์ว่าห้าดาวรุ่งหมอลำปีนี้มาแรงกันทุกท่านเลยแอดมินก็คือหนักใจมากๆแต่ในประเด็นวันนี้ขอมาพูดถึงประเด็นนะคะในเรื่องของที่ว่า เอฟ ซี ไม่เข้าใจในเรื่องการโหวต สาวเนยได้ออกมาพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วหลังจากที่สาวเนยพูดก็เห็น อ่าเขาเรียกว่า feedback feedback จาก เอฟ ซี หลายๆท่านที่ได้มาคอมเมนต์แล้วก็ไม่เข้าใจในประเด็นนี้นั่นเองนะคะ feedback การที่ว่าฉันควรโหวตยังไงต้องบอกก่อนว่ามี เอฟ ซี หลายท่าน เอฟ ซี หลายคนเข้าใจผิดในตรงที่ว่า รูปภาพห้าคนนี้รูปภาพอาอายยูริคอปเตอร์อุ๋งอิง น้องเต้าหยองใครคอมเมนต์เยอะคนนั้นชนะ ทุกคนคนนั้น มีสิทธิ์ได้เข้าไป อ่ารับรางวัลนะคะซึ่งบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าการโหวตมันคืออะไรเพราะบางคน ยังไม่รู้ scope งานที่คมชัดลึกเขาได้ทำออกมา แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าก็เห็นบ้านฮักบ้านหลังนึงได้มีการออกมาพูดถึงศิลปินของตนเองที่ทางแม่ฮักยังไม่แม่ฮักยังไม่เข้าใจในจุดนี้ต้องขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะเป็นอ่าทางบ้านฮักบอสนุหมอลำเสียงวิหกและก็เชื่อว่าเป็นการพูดแทนใจบ้านฮักหลายๆบ้านเลยนะคะทุกคนได้มีการมาคอมเมนต์ว่าได้มีการเอามาโพสต์ว่า ผมอยากให้ เอฟ ซี เข้าใจใหม่นะครับการเสนอชื่อศิลปินเข้าไปในเพจรับรางวัลอวอร์ดต่างๆมันคือการเสนอชื่อเฉยๆ จะเสนอไม่เสนอก็แล้วแต่ครับไม่ใช่การโหวตการโหวตคือการเสียเงินให้แม่ๆพี่ๆบางคนเสนอชื่ออีลานะคะเสนอชื่อศิลปินนั่นเองเข้าไป เพื่ออยากดูกระแสว่าเป็นยังไง อ่าอยากเห็นศิลปินที่ตัวเองนะคะ ไปสร้างประวัติศาสตร์ที่ตัวเองชอบไปสร้างประวัติศาสตร์ ไปเดินพรมแดง ไปรับรางวัล เอฟ ซี มีสิทธิ์คาดฝันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผิดครับ แล้วก็เข้าใจถ้าโหวตแล้วตัวเองเป็นทุกข์คนอื่นเดือดร้อนกับเงินนะคะ ก็เก็บไว้ดีกว่าอ่าประมาณนี้ เช่นเอาไป support ทางอื่นดีกว่า เพื่อที่จะมีความสุขมากกว่านี้ ก็คือการซื้อกลุ่มปิดอ่าแล้วก็การให้มาลัยศิลปินนะคะ แล้วก็ การ support ต่างๆ นานาเนาะแล้วก็รางวัลอันทรงเกียรตินี้ถ้าเขาอยากได้อยากให้ก็ให้ด้วยความสามารถความเก่งของน้องไม่ใช่การแข่งโหวตอ่าเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับประเด็นนี้ก็คือพูดดีมากๆ ก็จะขยายความให้ฟังสำหรับโพสต์โพสต์นี้ก็คือ สำหรับเรื่องแบบนี้นะคะ ถ้าถึงวันที่เขาคัดเลือกไปแล้วว่า ลงชื่อโหวตอาอายอุ๋งอิง อะไรประมาณนี้คนที่เข้ารอบยูลงยูริ คมชัดลึกก็จะมีแปะลิงก์ โหวตนะคะโหวตเสียเงินกี่บาทกี่บาท กี่คะแนนโหวต อ่าใครกำลัง sub เยอะ ใคร เอฟ ซี เยอะ คนนั้นก็ได้ไป อะไรประมาณนี้ ก็คือถามว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลใหญ่ระดับประเทศก็จริง เป็นรางวัลที่มาจากความสามารถอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็มาจากการแข่งโหวต อีกด้านหนึ่งก็มาจากการกำลัง sub กำลัง เอฟ ซี ใครเยอะใครได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากให้แม่ๆเข้าใจว่าการที่เรากำลังแชร์กำลังเม้นต์ในทุกวันนี้บางคนเป็น สี่ห้าหกพันคอมเมนต์ ไม่ใช่ว่าคอมเมนต์แล้วน้องจะได้ไปเดินพรมแดงแล้วก็ได้รับรางวัลเลยนะคะ น้องๆแต่ละคนต้องผ่านการคัดเลือก ผ่านการโหวตด้วยเงินนะคะทุกคนเสียเงินนะคะ แล้วก็บางคนฉันเสียเงินโหวตให้ศิลปินฉันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น แต่พอบทสรุปออกมาศิลปินไม่ได้ไปเดินพรมแดง ศิลปินไม่ได้ไปรับรางวัลบนเวทีระดับประเทศ กลับกลายเป็นว่าฉันเสียใจฉันเสียความรู้สึกจังเลยทำไมฉันทุ่มไปขนาดนี้แล้วเอฟ อ่าศิลปินฉันยังไม่ได้ ศิลปินฉันยังไม่ชนะ ก็ต้องเข้าใจ กลับกลายเป็นว่ากลับมาทุกข์เองอ่ะก็เหมือนที่โพสต์โพสต์นี้ว่านะคะ สนับสนุนไม่ผิด โหวตไม่ผิด คาดหวังไม่ผิด แต่ถ้าผิดหวังมาอย่ามาดราม่าอย่ามาพูดไปว่าฉันเสีย ฉันเสียดายเงินนู่นนั่นนี่ เอาตรงๆถ้าอยากสนับสนุนศิลปินของตัวเอง ถ้าไม่อยากให้เสียใจทีหลังนะคะ ก็ไปสนับสนุนมาลัยบ้านฮัก มาลัยหน้าเวทีสนับสนุนกลุ่มปงกลุ่มปิดดีกว่า เพราะว่าแน่นอนว่าสำหรับเรื่องแบบนี้ฐาน เอฟ ซี ใครเยอะเงินถึง เอฟ ซี เยอะเงินถึงคนนั้นแหละที่จะได้ไปรับรางวัล เพราะว่าความสามารถของน้องๆทั้งห้าคนนี้นะคะ ความสามารถไม่มีใครกินใครเลย ไม่มีใครกินไผ่ลง ทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัว ทุกคนมีฐานแฟนคลับเฉพาะตัว แต่อยากให้โฟกัสหลายๆประเด็นโฟกัสหลายๆอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ไม่อยากให้พ่อพ่อแม่ไปคาดหวัง ที่สาวเนยมาพูดในวันนี้ก็คือคาดหวังได้แต่อย่าผิดหวังทีหลังก็แล้วกันในเรื่องนี้ เพราะว่าพัฒนาการของเด็กแต่ละคน หรือว่าทุกๆอย่างมันมีเวลาของมันเองในประเด็นนี้เนาะก็ อยากให้พี่น้องหลายๆคนก็เข้าไปสนับสนุนเพราะว่าตอนนี้เห็นเอามาพูดเห็นเอามาโพสต์เยอะแยะมากมายในบ้านฮักบอกว่าตอนนี้อันดับที่หนึ่งคนนั้นนำโด่งคนนี้นำโด่งอ่ะเข้าใจว่าคะแนนโหวตในตรงนี้คะแนนเชียร์ตรงนี้อาจจะเป็นการเสนอรายชื่อเข้าไป เพื่อที่จะให้ไป สู้ในด่านหน้านั่นเองนะคะก็เข้าใจใน เอฟ ซี ด้วยแล้วก็เข้าใจในบริบทของคมชัดลึกอวอร์ดที่เขาจะสื่ออะไรเพราะว่าคมชัดลึกอวอร์ดมีมาหลายปีแล้วแต่ละปีก็แต่ละศิลปินได้เข้าไป รับโล่รางวัลหรอรับเดินพรมแดงนะคะแตกต่างกันออกไปแต่ละปีก็มีศิลปินที่มากหน้าหลายตานะคะมีหลาย สาขาแผนกสาขาหมอลำสาขาลูกทุ่งสาขาดาราสาขาอินฟูต่างๆนานาก็อยากให้แยกแยะประเด็นนี้ออกมาแล้วก็เข้าใจตรงกันในตรงนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ของน้องๆทั้งห้าคนนะคะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทางคมชัดลึกอวอร์ดได้มีการเอามาโพสต์นี้ ก็อยากให้สนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะก็เข้าใจว่า เอฟ ซี รัก เอฟ ซี อยากให้ศิลปินที่ตัวเองรักนะคะได้ไปรับรางวัลใหญ่ไปเดินพรมแดงนะคะก็สนับสนุนต่อไปถ้าหนึ่งในห้านี้ใครได้มีสิทธิ์ที่จะไปโหวตก็ค่อยไปทุ่มเงินในตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะสู้เพื่อน้องต่อไปไม่มีอะไรแน่นอนนะคะบางทีม้ามืดมาเราก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะคะบางทีคิดว่าอาจจะไม่ได้แต่สุดท้ายกลับได้ก็มีนะคะก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่นะคะว่าใครจะพิจารณาแล้วก็คิดไปยังไงสำหรับวันนี้สาวเนยก็มีสิทธิ์มีเสียงที่จะมาพูดอธิบายให้พ่อพ่อแม่แม่เข้าใจเพียงเท่านี้เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่มากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เข้าใจในการโหวตการเสนอรายชื่อนี้สักเท่าไหร่นะคะแล้วก็อยากให้เข้าไป ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทางลิงก์ที่ทางคมชัดลึกอวอร์ดได้มีการเอามาโพสต์ไว้นะคะความเคลื่อนไหวต่างๆนานาของทางคมชัดลึกอวอร์ดเพราะว่ามีมากมายหลายข่าวหลายสาขาซะเหลือเกินนะคะก็อยากให้ทุกคนค่อยๆเข้าไปเรียนรู้แล้วก็เข้าไป ดูนะคะในแต่ละบริบทนะคะของงานของเขาแล้วค่อยที่จะเอามาวิเคราะห์ใส่กับศิลปินตัวเองว่าเหมาะสมสมควรไหมนะที่จะเข้าไปแข่งนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่ากำลังทรัพย์ของแต่ละคนมีมากอยู่แล้วแล้วแต่ว่าใครจะสู้ได้ไม่ได้แค่นั้นเองสำหรับวันนี้ก็มาพูดถึงประเด็นการโหวตการเสนอรายชื่อหรือว่าการที่จะให้น้องๆเข้าไปชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สาวเนยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ